สวัสดีค่ะเอาละค่ะจากเพจทรัพย์ทำเลทองค่ะวันนี้จะมาคุยเรื่องขนาดพื้นที่กันค่ะว่า1ไร่มีกี่ตารางวา1ไร่มีกี่ตารางเมตรกันค่ะตามมาดูกันเลยค่ะ เวลาที่เราพูดถึงขนาดที่ดินนะคะเราก็จะมีหน่วยที่เขาใช้กันนะคะก็จะมีทั้ง ตารางเมตรตารางวางานแล้วก็ไร่ค่ะ โดยนะคะตารางเมตรก็คือ1ตารางเมตรอะค่ะก็จะเป็นพื้นที่1คูณ1เมตรใช่ไหมคะ แล้ว4ตารางเมตรเนี่ยก็จะเท่ากับ1ตารางวาค่ะทุกคน แล้วค่าพื้นที่100ตารางวาก็จะเท่ากับพื้นที่ที่เรียกว่า1งานทุกคน และพื้นที่400ตารางวาก็จะเท่ากับพื้นที่4งาน ซึ่งพื้นที่4งานนี้ก็จะคิดเป็นพื้นที่1ไร่ทุกคนถ้าเราอยากรู้ว่า1ไร่มีกี่ตารางเมตรเราก็เอา4ไปคูณกับ400ตารางวาก็จะได้พื้นที่ทั้งหมด 1,600 ตารางเมตรนะคะ ทีนี้เราก็จะทราบแล้วว่าพื้นที่1ไร่เนี่ยก็จะมีขนาดนะคะเท่ากับ400ตารางวา4งานนะคะหรือ 1,600 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจนะความรู้เกี่ยวกับทางด้านอสังหาแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย